สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทีมงานหนังสือพิมพ์เครือข่ายภาพข่าวสื่อมวลชน และสถานีข่าวที่นี่หัวสำโรง ได้ไปเยี่ยมชมและสัมภาษณ์พูดคุย กับเจ้าของร้านขายยาชุมชนฟาร์ม่า ซึ่งเป็นร้านขายยาเปิดใหม่ เราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัชภาสุวรรณฤทธิ์นะคะ หรือว่าเภสัชกวางค่ะ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยชุมชนเรายังไม่มีร้านยาเลย ก็เลยอยากเป็นที่พึ่งของชุมชนค่ะ ก็เลยได้ชื่อมาว่าชุมชนฟาร์ม่านะคะ เป็นเจ้าของร้านที่แรกเลยค่ะ แรงบันดาลใจในการเปิดร้านที่นี่ใช่ไหมคะ ก็คือเรารู้สึกว่าร้านยาเนี่ยมันไม่ควรจะถูกจำกัดอยู่แค่ในเมืองใหญ่ๆเท่านั้น ในตามบ้านเราในชุมชนเล็กๆอะค่ะ ก็โดยส่วนตัวกวางคิดว่าเราควรที่จะมีร้านยาที่มีผลิตภัณฑ์ยาครบถ้วน ลูกค้าสามารถเลือกไอเทมได้หลากหลาย แล้วก็ได้รับบริการอย่างอบอุ่นแล้วก็จริงใจค่ะ ยังไม่มีเลยค่ะ ต้องขอแรงสนับสนุนจากทุกๆท่านด้วยนะคะ ร้านยาของเรานะคะ สิ่งที่แตกต่างจากร้านยาทั่วไปเลยก็คือ เราจะให้ความบริการด้วยความจริงใจนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาจะรู้สึกได้ว่าเราเป็นกันเอง เป็นมิตร แล้วก็มีความอบอุ่น เราเนี่ยไม่ได้เหมือนร้านยาทั่วไปที่เพียงแต่ขายยาให้ลูกค้าเท่านั้น แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นที่พึ่งของลูกค้า เราอยากเป็นเหมือนเพื่อนบ้าน เราอยากเป็นเหมือนคนรู้จักของคนในชุมชนที่เป็นที่พึ่งพาของทุกคนได้จริงๆค่ะถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เรื่องราคาลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ที่ร้านเราเป็นมิตรต่อชุมชน แล้วก็ทุกคนในชุมชนสามารถเข้าถึงได้อย่างแน่นอนค่ะ ราคาไม่แพง หรือว่าลูกค้าอยากจะเข้ามาสอบถามราคายาบางตัว หรือว่าสอบถามอาการสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญลูกค้าสามารถเข้ามาวัดความดันหรือว่าสอบถามปัญหาสุขภาพเบื้องต้นได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะร้านเปิดทำการนะคะ เที่ยงค่ะ จนถึงสามทุ่มนะคะ ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดค่ะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะขึ้นไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะมี Facebook ค่ะ มี Facebook Page นะคะ แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อค่ะ เอ่อร้านเรานะคะชื่อชุมชนฟาร์ม่าค่ะเพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะเราตั้งอยู่บริเวณ ตรงข้ามกับเซเว่นทุ่งสะเดาที่เปิดใหม่นะคะแล้วก็อยู่ไม่ห่างจากโรงพยาบาลแปลงยาวมากนักถ้าสมมุติว่าวิ่งตรงมาจาก ตลาดบางบ่อใช่ไหมคะก็ตรงมาเลยข้ามสี่แยกไฟแดงมานะคะไม่ต้องเลี้ยวตรงมาเรื่อยๆห่างสี่แยกไม่มากค่ะแล้วก็ถึงร้านเราเลยค่ะ อันนี้ก็จะขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะคะให้เอ็นดูร้านเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ